สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ฟิชชิ่งand ดิ๊ง วันนี้เรามาที่เดิม อาจารย์อาร์มครับ มาเริ่มครับ เออว่ะลืม ได้ละ
โอ้พร้อมกันเลยเว้ย มึงไม่เอาสวิงมาฮะ ยกขึ้นเลยจับสาย เฮ้ยโหพอกันอย่างนี้
มาดิมาเข้ากล้อง โดนกล้อง
แน่นอนเลยทีเดียวเชียว สองไม้จัดเลยครับ
กูก็โอ้โหได้พร้อมกันเลย <laughs> สุดยอดเมื่อกี้กูว่ากูมองอยู่เอา เห็นมันตุบกูว่าปลามันกัดมึงว่ากูก็มองอยู่ นี่ครับโชว์เลยครับ นี่ครับผม ยักษ์ยางโหยักษ์กูก็เด็ดตัดหลุดไปแล้ว
ยักยางกันเลยทั้งคู่เลย ผมก็ยักยางโอ้โหดูไซส์
จับแล้วเท่ากันเลยเว้ย มึงจะอ้วนกว่ากูหน่อย
อ้วนกว่า
นี่ครับโชว์เลยจับโชว์เลย ใกล้ๆนะ ครับได้พร้อมกันแล้วครับ จานอาร์มได้หลุมดูนะครับ
โอ้
ได้หลุมนี้
ยแน่นอนจริง
สุดยอดเห็นเปล่ามึงมึงอะ
กูไม่เห็นหรอกกูอยู่มุมนี้
เปล่ามึงถือปลาเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว
มันสูง
เก็บกดเอา gripper มา นี่ครับ
ใส่รวมไม่ต้องได้เอา
แน่นอนจริง
เมื่อวาน
วันนี้ไม่แห้วได้สัตว์แห้วมาสองอาทิตย์แล้ว
กูบอกแล้วมึงกูให้มึงมาทางไหนมึงก็ตามกูมาเนอะแต่มึงก็โดดอุ้ยหมุนหมุน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สัตว์หมุนก็ มา นี่ครับผลงานครับ จากยักษ์ยางคู่เลยครับผม
ยักยางเต็มคอครับ
ถ่ายยากนะครับแคบครับ
เต็มคอเลยครับ
นี่ครับยักษ์ยางคู่เลยครับ
ยักยางแก้คันเต็มคอเลย
สุดยอดครับไปตามต่อครับ ครับ ย้ายจุดครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ อาจารย์อาร์มได้จากข้างในตัวหนึ่งผมได้จากตรงนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราลองไป ตีข้างบ้านบ้านมอนครับ ตีกบเนี่ยตีกบ ตีนดูดิ ไล่ด้วยเหี้ยแม่งออกวะ ไม่โดน เสือมันไล่เฉย โคตรดุอะบอกเลยบอกเลย มันเอาเด็กอยู่ดิ ใจเย็นประมาณ ก็พลาด เอาเล็กๆไปก่อนครับตัวใหญ่มันยังกัดเล่นอยู่ครับ ตัวใหญ่มันกัดไล่อยู่ครับมันยังไม่เอาครับ นี่ครับ เอาเล็กๆไปก่อนครับ แจ๋วครับ ยักษ์ยาง แก้คันครับปลาช่อนกัดยักษ์ครับผม หนึ่งแต้มครับตามต่อมันมี มีตัวใหญ่อยู่ครับ เลี้ยงก่อนครับเดี๋ยว เลิกตกแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยครับ ลงบ่อนู้น อืมขีดก็ไม่ค่อยดี จับน้ำได้แล้วครับ รอสักครู่ อืม เราอ้วนเราสวยเลย
เออตัวหาโตไปหน่อย โอ้ยตัวนี้แล้วตอนทั้งอ้วนนะแม่งมีนิดเกือบ
โลกว่า
เออ โลครึ่งเกือบสองโล
โชว์นะครับโชว์นะครับนี่ครับ
วันนี้ไม่ให้เอาสองแต้มแล้วครับ
จับท่าเอียงนะจับท่าเอียงนะ
แต้มแล้ว
อื มสวยๆหน่อยครับนี่ครับ
เต็มคอยักษ์ยางเต็มคอ
ไหน
ยักษ์ยางฮะ
สีอะไรครับสีสนิม
เต็มคำ
สีน้ำตาลครับโหยักยางครับผมสวยงามตามต่อครับ
สองเงี้ยงเลย กิปเปอร์ไปเลย
ไม่รู้จะฝากเขาไว้ก่อน
ไม่ได้หยิบของหยิบอะไรได้ง่ายๆ
อุ้ยอามรอดแล้ว
เจอ
แล้ววะ อยู่ป่ะอาม สาวเร็วสาวเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอุ้ยตัวเบลอเลย อุ้ยปลากักเลย คุณอามโดนแล้วครับสักครู่ครับเดี๋ยววิ่งมาให้ดู โอ้ยกล้องล้มกล้องล้ม ปั๊มปั๊มจนได้ มาแล้วครับโอ้ยวิ่งครับวิ่ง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  ขึ้นยัง อย่าบอกว่าหลุดนะ โอ้ยอ้วนปักเลย
สวยเลยอะ
อืม ปั๊มจนได้
ตัวแล้ว
โอ้ย
สายกัดนู่น
สวยงามครับอือ
ยักยางแก้คันฮะสุดยอด
ไหนครับโชว์ยักษ์ย่างนะครับ
ยักยางสีม่วง
สีม่วงหรือสีนี่
สีม่วงสีม่วงเต็มคอ
เต็มคลอครับผมสวยงามครับโอ้โหกี่แต้มแล้วเนี่ยห้า ได้อยู่
ตกปลาอวดหญิงมันจะมีพลังนิดหน่อย
ไหนวะมีหญิงด้วยเหรอ อ๋อ
นี่เด็กคุยกับแฟน
คุยโทรศัพท์อยู่
เนี่ยผมได้ตัวนี้มา
เออโอ้ได้อยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ไปตัวนี้สวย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 
เฮ้ยลงไปทับเขาตายนะชิบหายแล้วไอ้ตัวเล็กเนี่ยเอาปล่อยน้ำไหม
โอ้ใครเลือดสาดเลยแหละ โอเคครับสวยงามครับ
เอกเขา หญิงอยู่นู่นมึงเห็นไหม
นี่เราก็พักยกครับผม
วางแผนก่อนวันนี้
วางแผนก่อนว่า
ทริปล่ม
เออแต่ก็ยังดี
เออยังได้แต้ม
ล่มแต่เราก็ยังมาได้ตรงนี้
วันนี้ลูกศิษย์ขิงไม่ได้แล้ว
ใช่กูยังไม่แห้วนะกูได้สองตัวเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยวันนี้ลูกศิษย์ขิงไม่ได้ไอ้เหี้ยอาทิตย์ที่แล้วมาแม่งไม่ได้แดกสักตวงเลยสัตว์
ผมไม่ค่อยมีเวลาตกได้ตัวหนึ่งก็โอเค
โอเคแล้วเดี๋ยว อันนี้แล้วเช้าได้สองตัวตัวใหญ่เลย
อืม ให้แม่
อ้าว เฮียเอาขาตั้งกล้องมาจะวางโคกไว้ดู <laughs> กูไอ้เหี้ย นะ
เบาแดงนะครับอันนี้ อันนี้ไม่ใช่เบียร์บาวนะ เพราะว่าเบียร์คาราบาวอร่อยกว่า แดกเบียร์บาวซื้อเบียร์บาวแดก
ถูกไหมมันก็ไม่ถูกนะมันก็หกสิบ
ก็แพงกว่าลีโอบาทสองบาทเอง
เหรอ
เออลีโอก็ห้าแปดห้าเก้าแล้ว
มันก็หกสิบเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยว
โลกมันอร่อยไหมก็อร่อยกว่าเป็นเบียร์
ขันซื้อน้องว่าหกสิบหกสิบห้าไหม
หกถ้าข้างนอกหกสิบห้าถ้าซื้อซีเจหกสิบ
เออ
เป็นเบียร์มันมีเบียร์ดำ
ครับครับ
เบียร์มันเป็นของ
เมื่อกี้กูจะบอกตอนที่กูเดินไปหยิบน้ำกูจะให้มึงบอกกดกล้องหน่อยแล้ว กล้องกูใส่อยู่ใกล้ๆมึงไม่กดหน่อยเฮ้ยไม่งั้นได้อีกช็อตสวยครับ
โอ้ย
โอ้ยักษ์ยางสีเทากู
แล้วสปินเด้อเข้าทางกูเลยอ่ะ
ถึงว่าเด้
เหวี่ยงนิ่มๆ
สวยครับ
ไป
แต้มที่ห้า
สี่แต้มนะฮะวันนี้
นี่กี่แต้มวะเนี่ยอ๋อเอ็งสี่
เออ
สี่เช้าหนึ่ง
ครับ
ผมสอง
เฉพาะรอบบ่ายเนี่ยนะ
กี่ตัวแล้ววะ เจ็ดแล้วเออ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่เด็ดแต่เช้าด้วย
รอบเช้า เออรอบเช้าด้วย
รอบบ่ายผมแค่หนึ่ง
เช้าเอาไปเก็บสองตัวเลยไหม
เอ้ยตัวเล็กกูหายไปไหนวะครีม
อีก ที่กูอะใช่วะ
ไม่ใช่กูสีน้ำเงินของมึงสีดำนี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ของกูนี่ขอไอ้ทึมมัน
เดี๋ยวกูน้ำมันหยอดให้เลย
เออมันหยอดเลยได้
เออเนี่ยน้ำมันหยอด
มันไม่ได้มันใช้แล้วมันจะหยอดไง
หยอดหยอดนี่หน่อยหยอดหยอดนี่หน่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยี่ห้าแป๊บนึง
โอ้ย
โอเคครับสวยงามครับ
ดูเดี๋ยวยืมคันเข้ามาก็แดกอ่ะเดี๋ยวนี้ฮอตจริงๆ
นั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่งสัมมนาอยู่ฮุบฮับฮุบฮับ ฮุบฮับโดนเลยกูจะให้มันกดตั้งกล้องอยู่แล้ว ตามต่อครับ เปลี่ยนคันกัน เปลี่ยนคันกันตีกับ จานอาร์มครับ ครับ อยากยางแก้คันของเด็กตกปลาครับ อยู่ครับ อุ้ยหลุดอุ้ย โอ้ย ย้อนสายเข้าป่าครับวัดหยุดแล้ว วัดอยู่นะครับทีแรก อยู่แล้วหลุดครับ อุ้ย เหี้ย ตกปุ๊บแม่งกัดเลยเฮียกูนึกว่าติดขยะ หวัดแม่งลอยขึ้นมาเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแดกขึ้นหน้า ไอ้เหี้ยสงสารเอาปลายจุ่มหวัดขึ้นแม่งเลย ไอ้เหี้ย จังหวะ จังหวะช็อตฟิล ห้าว ไอ้ตัวใหญ่ไม่อยู่ตัวเล็กอยู่ กัดตามมากัดหน้าประตูเลย กัดหลาทีเลยครับเนี่ย ลอกอะไรเนี่ย ลอก เอฟ เค อะไรไม่รู้ครับ กับคันเอ่อ ใบสันครับ หกฟุตหกครับเวทเท่าไหร่เนี่ย เวทสิบยี่สิบครับ ของ คุณชาวของเพื่อนอาร์มครับผัดกันตกครับ นี่ครับอุ้ยอุ้ย ไหนเอาเอาไปไหน สักครู่ครับ อยู่เฉยๆสิ พลาดสองตัวใหญ่ๆครับมาได้ตัวเล็กครับ ใส่แว่นครับผม นี่ครับ ไอช่อนกัดยักษ์ครับผม ยักษ์ยางแก้คันครับสีม่วง ตอนนี้เริ่มจะกลายเป็นสีออกส้มๆแล้วครับ ของคุณอาร์มครับ อยากตามต่อครับ กัดข้างหน้าเลย คุณอาร์มกับคุณเช้าอยู่นู่นครับ ขยายได้อาจจะเบอร์เบอร์หน่อยครับ ได้ตามเข้ามาติดครับ ปลดปลาอยู่ครับ <laughs> ครับสุดยอด นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยน้องไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตายครับ สัตว์เอ้ยเช็คโดนตัวอีก
คอลเซ็นเตอร์แน่นอน
เพื่อมีช็อตเด็ดๆวัดแล้ววัดปลาไม่ติดแล้วตีลังกาลงน้ำ
ขอให้สมพรปากไอสัตว์ล่วงน้ำ